มีบางคนบอกว่าถ้าเราเลือกขนส่งผิดชีวิตเราจะเปลี่ยนจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูนะว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ถ้าเกิดเราเลือกขนส่งของ taobao แบบส่งตรงเนี่ย แล้วเราไปเลือกแบบโกดังเนี่ย เป็นการเลือกขนส่งที่ผิด มันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่านะคะ ทุกคน บางคนเนี่ยไปเลือกแบบรวมโกดังเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ไม่รู้ต้องจ่ายยังไงอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องเลือกแบบส่งตรงเท่านั้น เพราะว่าการเลือกแบบส่งตรงแหละเราจ่ายค่าขนส่งรอบเดียว และเขาก็บอกว่าการเลือกขนส่งแบบรวมโกดังเป็นการเลือกที่ผิด มันผิดยังไงนะ ปูนขอค้านเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูตัวอย่างว่าทำไมปูนถึงค้านความเชื่อนี้ค่ะ มาดูสินค้าอันนี้นะ อันนี้เป็นครีมหมักผมนะ ใส่แล้วก็ผมเงา คือน่าใช้มากๆเลย แต่เดี๋ยวปูนจะให้ดูนะว่าขนส่งครีมหมักผมชิ้นนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเลือกแบบส่งตรงก็คือว่าชิ้นเดียวแล้วส่งเลยเนี่ย เพื่อนๆดูราคาสิ โหดร้ายไหม สามสิบหยวน ยี่สิบเจ็ดหยวน อันนี้แค่หนึ่งชิ้นนะ หนึ่งชิ้นนะเพื่อนๆต้องจ่ายค่าขนส่งอะ แพงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยน้องๆเนี่ยไปเลือกแบบรวมโกดัง เพื่อนๆก็จะจ่ายแค่ประมาณ สิบ หยวน อ่ะ สิบ กว่าหยวน สิบเอ็ด หยวน คือ ห้าสิบ บาท คือเห็นแล้วเป็นไงบ้าง ส่งตรงกับรวมโกดัง คือมันต่างกันตั้ง สาม เท่าเนาะ อ่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ ห้าสิบ บาท คือ แล้วทีนี้จะบอกได้หรือยังว่าการเลือกขนส่งแบบรวมโกดัง เป็นการเลือกขนส่งที่ผิด จริงๆเป็นไง คือการเลือกขนส่งอ่ะถูกต้องแล้ว เพราะว่าคุณเลือกแบบ ประหยัดนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์ลงไปได้เยอะเลย เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เขารู้สึกว่าเลือกแบบรวมโกดังมันทำให้ยุ่งยาก แล้วก็ทำไม่เป็นนะ แล้วก็รู้สึกว่า อ้าว ถ้าเราไปเลือกแบบรวมโกดังแล้วเราไม่รู้จะจ่ายตังค์ยังไง อันนั้นแหละคือสิ่งที่เขาบอกว่าเลือกผิด แต่ถ้าถามปูนเลือกรวมโกดังเถอะค่ะ เพราะว่าคุณจะจ่ายค่านำเข้าค่าขนส่งที่ถูกลงมากๆเลย อย่างที่เขาบอกไงว่าความรู้คือขุมทรัพย์ เพราะว่าถ้าเกิดคุณรู้วิธีการจ่ายเงินแบบรวมโกดังนะ ต้นทุนต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงนะ ทีนี้ถ้าเกิดคำถามว่าแล้วเราจะจ่ายเงินยังไงคะ กดติดตามช่องนี้เอาไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาทำให้เพื่อนๆดูค่ะ